ชิมก่อนนะจ๊ะเด้อจ้ะ เปรี้ยวหวานมันเค็มได้หมดเลยค่ะสุดยอดจ้ะ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะเด้อกับครัวยายณีเคหะนะจ๊ะวันนี้ สอเสนอนำเมนูอาหาร แกงเขียวหวานไก่จ้าแกงเขียวหวานไก่นะจ๊ะเนี่ยจะไก่จ้ะ ไก่อะจ้ามีน่องนะคะมีเนื้ออกแล้วก็มีกระน่องผสมกันเลยจ้าเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้าแล้วก็เสร็จแล้วก็พริกแกงก็ประมาณ3ขีดนะคะไก่ประมาณโลครึ่งพริกแกงประมาณ3ขีดค่ะนะคะ แกงจ้า เด้อเสร็จแล้วก็กระชายใส่กระชายลงไปเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยจ้าต้านโควิดจ้า เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผ่อนแก๊สก่อนเด้อค่ะเด้อ น้ำกะทิ จ้าแล้วก็ใบมะกรูดจ้าใบมะกรูดนะจ๊ะเนี่ยใบมะกรูดจ้า ใบมะกรูดใส่ต้านโควิด พริกชี้ฟ้ากับพริกแดงโรยหน้าแต่งหน้าสีสันจ้าสวยงามสวยงาม จ้ะ เกลือ น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาลปี๊บเยอะหน่อยใครมักหวานก็ต้องหวานใครมักหวานน้อยหวานมากค่ะ ชิมเอานะจ๊ะ มะเขือชรูมะเขือเปาะอ่อนๆเด้อจ้าเด้อเนี่ยมะเขือเปาะอ่อนๆ ใครคิดยังบ่ออกกับครัวยายนีเด้อจ้าเด้อตามด้วยสุดท้าย ใบโหระพาจ้ะใบโหระพาเนี่ยจ้ะ แกงเขียวหวานไก่ ขนมจีนขนมจีนด้วยนะคะจ้ะเอาเริ่มเลยค่ะเริ่มเลยนะมันนี่เป็นสูตรขอเปิดแก๊สก่อนนะจ้า มันจะออกจะฉุนนิดหน่อยเด้อค่ะเด้อขอเปิดไฟหน่อยขอเปิด ตัวดูดหน่อย จะพัดหัวกะทิเด้อค่ะเด้อเอาหัวกะทิลงไปจ้ะเนี่ย เปิดไฟแล้วก็เทหัวกะทิลงไป เทก็ได้อย่างเนี้ย อ้าวหัวกะทิโอ้ยหัวกะทิ หัวกะทิผัดพริกแกงให้หอมๆหน่อยนะคะสูตรยายนี เนี่ยจ้ะตักเอากะทิขึ้นมาก่อน นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็เอาพริกแกงมาผัดนะคะ เนี่ยผัดพริกแกงผัดนะเนี่ยลงไปก่อนกะปริมาณก่อน3 ขีด กับพริกแกงแดงผสมหน่อยให้สีสันสวยงาม ก็อย่าเพิ่งหมดก็ได้จ้ะเดี๋ยวมันจะ รสชาติมันจะเข้มข้นไปเหลือไว้สักนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดพริกแกงผัดพริกแกงให้หอมๆ ใส่หมดเลยจ้ะพริกแกง ใส่หมดเลยจ้า ให้หอมๆเข้มข้นรสชาติแล้วแต่ใครชอบนะคะไก่โลครึ่งค่ะไก่โลประมาณโลครึ่งใส่พริกแกงประมาณ3 ขีดพริกแกงเขียวหวานแล้วก็พริกแกงแดงเพิ่มนิดหน่อยเพิ่มสีสันนิดหน่อยจ้ะ นี่จ้ะสวยงามไหมคะผัดให้แตกมันจ้านี่จ้ะ ผัดให้แตกมันนะคะนี่จ้ะสวยงามสวยงาม ผัดพริกแกงให้หอมๆนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมๆแล้วก็ ไฟไม่ค่อย หอมหวนชวนกินจ้า เอากะทิราดลงไปเรื่อยๆ หัวกะทิผัด ให้พริกแกงหอมๆนะคะเนี่ยค่ะ ใส่หัวกะทิลงไป เนี่ยจ้ะ ก็จะแตกมันอย่างนี้ค่ะขาวๆนี่จ้ะ ดูเอานะคะสูตรเยนนีค่ะผัดพริกแกงให้หอมๆก่อนนะคะ ก่อนจะเอาพริกแกงลงกับหม้อ เนี่ยจ้ะ พริกแกง เนี่ยจ้า สวยงามไหมคะเนี่ยจ้ะ ผัดพริกแกงให้หอมๆ เอาน้ำตาลปี๊บเทลงไปเลยนะคะกับพริกแกงค่ะเดี๋ยวจะ น้ำตาลปี๊บเทลงไปเลยจ้าน้ำตาลปี๊บก็จะได้เป็นเม็ดๆจ้ะ น้ำตาลปี๊บเป็นเม็ดๆเทลงไปกับพริกแกงก่อนจ้าแล้วก็เกลือลงไปเลยค่ะเกลือลงไปเลยค่ะจ้า สูตรเยนนีค่ะสูตรใครสูตรมันนะคะ เนี่ยจ้ะ ผัดพริกแกงให้หอมจ้ะ เข้ากันแล้วก็ปรุงรสไปเลยจ้าน้ำตาล ใส่หมดเลยค่ะกะปริมาณเอาถ้าไม่พอก็เพิ่มเติมได้นะคะน้ำตาลก็เหมือนกันจ้ะ ให้พอก็เพิ่มเติมได้ก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะผัดไปเรื่อยๆนะคะจ้า เดี๋ยวใส่กระชายนะคะใส่กระชายให้มันหอมๆจะผัดใส่พริกแกงให้หอมๆ ใส่กระชายเข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็โอ้ยหอมมากจ้ะโอ้ถ้าอยู่ในครัวเนี่ยหอมมาก ผัดพริกแกงหอมเสร็จแล้วนะคะ ก็ เอาพริกแกงลงกับน้ำกะทิเดือดๆค่ะนี่ค่ะ ตอนต่อไปนะคะ ลงกับน้ำกะทิเปิดไฟลงไปจ้ะนี่จ้ะ สูตรยายนีนะคะพริกแกงเขียวหวานต้องผัดกับหัวกะทิก่อนนะคะ หอมๆจ้าเนี่ย ตักลงไปในหม้อกะทิแล้วก็จะสวยงามจ้าสวยหน้าตาสวยงามรสชาติก็แซ่บเด้อจ้าเด้อแซ่บอีหลีเด้อ ยายนีขอบอกจ้าเนี่ยจ้ะเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาน้ำเนี่ยจ้ะเอาน้ำกะทิเนี่ยจ้าล้างนะคะ ล้างพริกแกงจ้าเนี่ยจ้ะ ล้างพริกแกงในกระทะนี้ เราก็จะมีนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ จ้า นี่นะคะเนี่ยนะคะสวยงามไหมคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ใส่ไก่ลงไปจ้าเนี่ยจ้ะ ไก่ลงไปนะคะใส่ไก่น้ำเดือดๆใส่ไก่ลงไปเลยจ้า เพราะพริกแกงเราผัดหอมแล้วจ้า ถ้าผัดพริกแกงแกงเขียวหวานเขาจะหอมมากเลยนะคะ ทานขนมจีนเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยจ้า แซ่บเลยจ้าใครคิดเมนูอย่างบ่ออกกันนี่นะจ้าเด้อสูตรยายนีนะจ้าเด้อ สูตรยายนีเคหะจ้าแม่บ้านชอบทำกับข้าวทานทุกวัน วันนี้เมนูแกงเขียวหวานวันหยุดจะเป็นแกงเขียวหวานหม้อใหญ่ค่ะ จ้า ค่ะ ไก่เดือด เนี่ยจ้ะ เนี่ยไก่เราให้ไก่ แป๊บนึงนะคะเอาใบมะกรูดลงไปก่อนนะคะใบมะกรูดลงไปก่อนได้หอม ใบมะกรูดเยอะค่ะเยอะๆมันยิ่งสมุนไพรต้านโควิดในช่วงนี้จ้ะเนี่ยจ้ะ เย็นนี้จะใส่ใบมะกรูดเยอะๆนะคะเวลาแกงเขียวหวานนะจ๊ะเขียวหวานอะไรก็แล้วแต่จ้ะ จะเน้นใบมะกรูดจ้ะ ใบมะกรูดนะคะ จ้ะนี่จ้ะ เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะแล้วค่อย เอามะเขือลง ขอปิดฝาก่อนนะคะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะจ๊ะเด้อ เตาแก๊สหมดจ้ะ แก๊สหมดพอดี เลยเอาแก๊สปิกนิกมาใส่นะจ๊ะเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า อ่ะ เสร็จแล้วเดือดๆ ใส่ ขั้นตอนสุดท้ายใส่มะเขือลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ มะเขือสวยงามสวยงาม แก๊สเบิดพอดีเลยจ้ะ เมื่อกี้จ้ะ เปลี่ยนแก๊สปิกนิกมาใส่ได้แล้วจ้า ไม่มีปัญหาจ้า กับยายณี เนี่ยจ้า ใส่มะเขือเปราะลงไปจ้า หม้อใหญ่หน่อยนะคะ วันนี้ มื้อนี้วันหยุดจ้า เมนูหม้อใหญ่หน่อยเด้อจ้าเด้อ เนี่ยเดือดๆ เดือดๆ เสร็จแล้วจ้ะ เดือดเสร็จแล้วนะคะ ใส่มะเขือเปราะลงไป สวยงามไหมคะ เนี่ยค่ะ เมนูแกงเขียวหวานขนมจีน ไม่มีตีนไก่ ไม่มีเลือดจ้า มีแต่เนื้อไก่กับอกไก่จ้า ไก่สะโพกกับอกไก่นะคะ ประมาณโลครึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ยั่วๆ เด้อจ้าเด้อ เนี่ยจ้ะ ใครคิดหยังบ่ออกเนี่ยจ้ะ ครัวยายณีเคหะจ้า เนี่ยจ้ะ ฝากนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ กับข้าวทานทุกวัน สูตรยายณีเองนะคะ ใครต้องการดูสูตรยายณีก็เอาไปทำทานได้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายค่ะ พริกหยวก พริกแดงโรยหน้าจ้ะ จ้ะ จ้ะ โรยหน้าให้สวยงามนะคะ จ้ะ สวยงาม น้ำเยอะหน่อยเด้อจ้าเด้อ แกงเขียวหวาน เพราะจะไปกินกับขนมจีนจ้า เนี่ยจ้ะ น่าทานบ่จ้า ดูไก่จ้ะ ดูไก่ มะเขือหั่นใหญ่หน่อยจ้า เพราะว่านี่เผื่ออุ่นมันจะได้ไม่ต้องเละนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ สีสันเป็นจั่งใดคะ ใส่ได้บ่จ้า ยายณีเคหะจ้ะ มนุษย์แม่บ้านจ้ะ ชอบทำกับข้าวเนี่ยจ้ะ จ้า เขียวหวานไก่จ้า ใครคิดอะไรไม่ออกก็เมนูนี้นะคะ ขอเสนอเมนูเขียวหวานไก่จ้า เร่งแก๊สปิกนิกจักหน่อยจ้า นี่จ้า เดือดเสร็จปุ๊บก็เป็นอันว่า ขออันนี้สักหน่อยนึง จ้า ขอชิมหน่อยนะจ๊ะ หน้าตาให้รสชาติให้หรือเปล่าบ่รู้จ้า ดูด้วยจ้า ชิมก่อนนะจ๊ะเด้อจ้ะ เปรี้ยวหวานมันเค็มได้หมดเลยค่ะ สุดยอดจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จาน ตักใส่ถ้วยเลยจ้า จ้า เสร็จแล้วจ้า เนี่ย เบิ่งเอาจ้าเด้อ เมนูเนี่ย เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน ตักใส่ถ้วย มะเขือสวยงามมาก ไก่ใส่สะโพก น่องสะโพก แล้วก็ใส่อกด้วยนะคะ ผสมกันค่ะ นี่จ้า สวยงามปะจ้า นี่จ้า เมนูแกงเขียวหวานไก่จ้า สูตรผัดพริกแกงก่อนด้วยจ้าเด้อ นี่จ้า เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า กะทิโรยหน้าจ้า สีสันน่าทานเลยค่ะเด้อ นี่จ้า พร้อมเสิร์ฟขนมจีนด้วยจ้า เมนู ถ้าใผมักเมนูเนี่ยก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ เมนูไอ้แกงเขียวหวานมื้อเนี่ย สูตรยายณี ถ้าไผไอ้นั่นก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายณีเนี่ยเด้อจ้า กดกระดิ่งกิ้งๆ เนี่ยเด้อจ้า สวัสดีจ้า